เดี๋ยวนั้น
ฆ่ามึงแน่ไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ย
กูได้ตังค์มาหมื่นนึงเพื่อนกูได้ตังค์มาหมื่นนึงเลยอ่ะ
เสร็จแล้วกูไม่ยิง
รถไฟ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 
โอ้ยแม่มีคนแม่มีคนอยู่ข้างหน้ากู
ไอ้จะฆ่ากูแบบเหี้ยอะไร
ขอขอทำเฟสทำเฟสทำเฟส
ไอ้โง่ควย
ขาดห้าคนขาดห้าคน
ครับถ้าเดี๋ยวกูจับให้
ตีต้นหมามาควาย
โอ้โห โอ้โห
อะไรเพื่อน
มึงเอาตังค์คืนมานั่นคือตังค์เก็บมาทั้งฟาร์ม
อ่ะใช้ไปหมดแล้วเพื่อน
เหี้ยโคตรโคตร
เก็บขโมยกูสามร้อยห้าสิบบาทจะมาซื้อเหี้ยอะไรได้บ้างเหรอกินการสามร้อยบาทเหรอวะ
โคตร โอ้โหโคตรระเบิด
น้องน้องกินผัดไทยไหม
ยินไล่เหี้ยยินแมนล่ากู
หมดเลยหมดเลยน้อง
ทีมมันปวดนี่หรือจะรอทีมตายหาหมดค่อยค่อยค่อยจะช่วย
อะไร
อะไรเพื่อนอะไร มึงอะตาคนแรกเลย
โอ้ย ไอ้ก้าวโดนกูเกือบตาย
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์
หวยอะไร
ตาย
แตกเลย
แล้วไอ้สัตว์น้ำแตกแล้วตอนเนี้ย
แต่ไม่เกี่ยวกูเพราะพวกมึงอ่ะไม่ช่วยเหี้ยอะไรกันเลย
เอ้าอะไร
เก๋าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรอโทรเลยอีก
มึงดู
แล้วกูชอบนะลองทวงอ่ะกูรอเลยไอ้เหี้ยพอแล้วกูเถอะเหลือเอากูเหลือแค่สองร้อยแล้ว
โอ้โห
อะไรนะ
โอ้โหเหี้ยแม่ง
อะไรนะเหลือสองร้อยเหรอพี่ขอนะที่เหลือ
กูเกิดได้ที่กู
ไอ้ไอ้ไอ้
ลุมโซ
มันลุมกิโตมันเนี่ย
โน้ตโน้ตมึงดูท่าวิ่งดิแม่งเหมือนแม่งแม่งเหมือนกระเทยวิ่งหนีอ่ะ
โอ้โห